ต่อไปเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ เนื้อหมูบด หนึ่งร้อย กรัม กระเทียม หก กีบ สับละเอียดนะครับ พริกชี้ฟ้า เจ็ดถึงสิบ เม็ด หั่นละเอียดนะครับ น้ำปลา สาม ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนชา น้ำมันหอย สอง ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งส่วนสอง ช้อนโต๊ะ น้ำซุปหรือน้ำเปล่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใบกะเพรา หนึ่ง กำมือ น้ำมันพืช สาม ช้อนโต๊ะนะครับ เทน้ำมันพืชลงไปในกระทะ จากนั้นตั้งไฟปานกลาง ใส่พริก กระเทียมที่โขลกเตรียมไว้ ลงไปผัดจนกว่ากระเทียมจะมีสีเหลืองทองและกลิ่นหอมนะครับ นะครับ นำหมูบดใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ผัดให้สุกให้ทั่วถึงกันนะครับ ต่อไปตามด้วยเครื่องปรุงรสนะครับ ได้แก่น้ำตาล น้ำปลานะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอย แล้วคลุกซอสให้เข้ากับเนื้อหมูนะครับ ตามด้วยน้ำซุปหรือน้ำเปล่าเพื่อความชุ่มฉ่ำนะครับ หากไม่ชอบไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ เติมใบกะเพราใส่ไปทันทีหลังปิดไฟนะครับ แล้วผัดให้ใบกะเพราให้ได้ความร้อนสักเล็กน้อยนะครับ แล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ